สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2022 บรรยากาศบนตลาด Cryptocurrency วันนี้ไม่ต้องพูดกันนะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์กับภาพใน YouTube ชุมชนนะครับ ภาพที่พูดถึงความรู้สึกบนตลาด Cryptocurrency จริงๆ แล้วตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกายิ่งน่าเป็นห่วงนะเพื่อนๆ เปิดตลาดตอนนี้นะฮะ ฟิวเจอร์ก็แดงเดือดทุกอันเลยนะฮะ S&P 500 NASDAQ Dow Jones สัปดาห์นี้ตลาดเจ้าเขาก็ลุ้นในเรื่องของ earning report นะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google Apple เนี่ย ถ้าเกิดผลประกอบการออกมาไม่ดี earning report ออกมาไม่ดีเนี่ย ตลาดมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นใหญ่ๆ ที่มาขยับตลาดทั้งนั้นเลย แล้วก็คำพูดของเฟดเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นเมฆดำที่ทำให้ทั้งตลาดหุ้นและตลาด Cryptocurrency ตอนนี้ค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึงนะครับ อย่างที่เราอ่านไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะเพื่อนจริงๆแล้วท่านประธานเฟดท่านไม่ได้พูดอะไรใหม่เลยนะครับ แค่ย้ำว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point 75 basis point เนี่ยมันก็นะฮะข่าวเก่าเล่าใหม่ยังทำให้ตลาดแดงเดือดได้เลยนะเพื่อนๆยังไงก็อดทนสู้กันต่อไปนะครับ อย่าคิดว่าเราเป็นพอร์ตคนเดียวที่แดงเดือดและติดดอยนะเพื่อนอยู่เรือลำเดียวกัน มาพูดถึงข่าวที่ชุมชน Dogecoin มองว่า Tesla เนี่ยยังไงก็จะต้องรับ Dogecoin ในอนาคตนะเพื่อนๆ แล้วก็ Bitcoin ด้วยนะฮะ คือเมื่อวานนี้นะฮะ คุณบิลลี่มาร์คัสผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin เนี่ย แกก็ออกมาทวีตบอกว่าสิ่งที่จะเพิ่ม utility หรือเพิ่มการใช้งานให้กับ Doge เนี่ยนะฮะ มันก็จะมี1นะธุรกิจห้างร้านรับ Dogecoin นะครับ แกบอกว่ายิ่งใช้เป็นเงินเลยยิ่งดี อันที่ 2 แกบอกว่าใช้เหรียญ Doge ในการให้ทิปนะครับ อันนี้คือในกรณีที่พี่ Elon musk แก take over Twitter ได้เนี่ย แล้วมันมีการนะเพิ่มเป็น tip feature นะฮะจาก Bitcoin เป็นบวก Dogecoin ไปด้วยเนี่ย ตรงนี้จะทำให้คนมีความสุขแน่นอนนะครับ อันที่ 3 แกบอกว่า Doge Ethereum Bridge นะครับ มันจะทำให้ Doge เนี่ยใช้งานกับ Web3 ได้ด้วย ทีนี้พอแกมาทวีต 3 อย่างนี้นะเพื่อนๆ พี่ Elon musk แกก็มาตอบทวีตนี้นะครับ แกบอกว่าข้อแรกเนี่ยใช่เลยนะครับ แกบอก first one definitely, second one is nice to have, and third isn't needed in my opinion นะครับ ก็คือว่าอันแรกเนี่ยใช่เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดธุรกิจทั่วไปรับ Dogecoin เนี่ย มันจะเป็นผลดีต่อ use case ของ Doge นะครับ อันที่ 2 ในเรื่องของการ tipping เนี่ย แกบอกว่าก็ดีถ้ามีนะครับ แต่แกมาบอกว่า Doge Ethereum Bridge เนี่ยไม่จำเป็นในมุมมองของแกนะฮะ หลายคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะเพื่อนๆว่าก็ในเมื่อ Doge Ethereum Bridge ไม่จำเป็นเนี่ย อย่างเงี้ยข้อหนึ่งสำคัญก็ Tesla ควรจะรับ Doge ด้วยนะครับ หลายคนก็บอกว่า Tesla ควรจะรับ Doge รับ Bitcoin ด้วยในอนาคตนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเพื่อนๆนะ พี่ Elon musk แกบอกว่า first one definitely เนี่ยหมายถึงว่าอันแรกเนี่ยธุรกิจห้างร้านรับเหรียญ Dogecoin เนี่ยแสดงว่าแกมีแผนจะทำอะไรหรือเปล่านะเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ข่าวต่อไปจะมาพูดถึงนี่นะเพื่อนๆเขาบอกว่า crypto trading expert projects Bitcoin's next price levels after plunging below 40K พูดง่ายๆว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเทรด Cryptocurrency เนี่ยเขามองว่าราคาของ Bitcoin ในระดับต่อไปนะครับหลังจากที่มันร่วงมาต่ำกว่า 40,000 ดอลลาร์เนี่ย คือสรุปเลยเขาบอกว่า ถ้า 38,000 ดอลลาร์สหรัฐเอาไม่อยู่ จะเจอกันอีกทีที่ 31,000 ดอลลาร์สหรัฐนะเพื่อนๆ นั่นคือ1 expert นะครับ อีก expert หนึ่งเขาบอกว่าในปีนี้จะเห็น Bitcoin ไปแตะ 81,000 ดอลลาร์สหรัฐอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆ ก็ในวงการ Cryptocurrency นะเพื่อนๆ คือ มี 2-3 อย่างที่เราจะต้องระวังนะครับ อย่างแรกเนี่ย rug pull แน่นอน อันนี้เราแทบจะ control ไม่ได้เลย ยกเว้นเราไม่ไปเล่นอะไรที่มันแบบใหม่ๆซี้ซั้วที่เราไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยนะฮะ แล้วแบบไปตามกระแสเนี่ย rug pull เนี่ยจะต้องระวัง อันที่ 2 ก็ในเรื่องของ scammer นะครับ ดูแลตัวเอง ดูแล wallet ทำในเรื่องของ password 2FA อะไรให้ดีนะเพื่อนๆ ส่วนอันที่ 3 เนี่ยคือในเรื่องของ expert ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยเพื่อนๆ คือ ถามว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคือตัวจริงเนี่ยมีนะเพื่อนๆ มีคนที่เขาเก่งจริงๆเนี่ย ผมว่ามีแน่นอนนะฮะ ทั้งนี้มันก็จะต้องดูกันให้ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราคือผู้เชี่ยวชาญของพอร์ตเราเพื่อนๆ time frame เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาจะไม่พูดถึง time frame เท่าไหร่นะฮะ และกระสุนเราก็ไม่เหมือนเขานะครับ ความรับผิดชอบในชีวิตไม่เหมือนเขา จากประสบการณ์ผมเนี่ย ตั้งแต่ดูผู้เชี่ยวชาญมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเก่งระดับโปรแบบระดับสุดๆเนี่ย หรือว่า คนที่ไม่ค่อยเก่งเลยเนี่ย ผลลัพธ์ก็พอๆกันเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายก็หัวก้อย เพราะว่า ยังไงอะอย่างที่ผมเรียนบ่อยๆนะฮะ ถ้าผมเป็น expert เนี่ย ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ผมจะมาทำวิดีโอบอกคนไหมนะฮะ คงจะมีเวลาน้อยมากเพื่อนๆ ผมคงจะเอาเวลานั้นไปนั่งนับเงินนะฮะ แล้วก็ expert ในมุมมองของผมเนี่ย expert ต้องเปิดพอร์ตนะเพื่อนๆ expert เนี่ย คือมันเหมือนกับเราไปสมัครงานน่ะแล้วเราก็ต้องให้เขาดูว่าเราเรียนจบที่ไหนได้เกรดอะไรเนี่ยนะฮะนึกภาพว่าเราไปสมัครงานแล้วเราบอกว่าผมเป็น expert ผมไม่เปิดให้ดูว่าผมได้เกรดอะไรเนี่ยนะฮะมันก็คงไม่ make sense นะเพื่อนๆ ก็ ถ้ามี Expert ที่แบบเขาเปิดพอร์ตให้ดูว่าเนี่ยจาก 1 ล้านก็ไป 10 ล้านไป100 ล้านใน time frame นี้นี้นี้เนี่ย ผมจะเรียกว่าขายไตไปเรียนกับเขาเลยเพื่อนๆนะฮะคือส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Expert ในด้านการขายคอร์สเพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องระวังให้ดีเวลาเราเทรดตาม Expert นะเพื่อนๆ ของจริงมีและมีเยอะแต่ก็หายากนะเพื่อนๆยังไงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ คนหมดตัวกับ Expert มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูง่ายๆนะ คุณไมเคิลเซเลอร์ระดับหมื่นล้านเนี่ย แกซื้อ Bitcoin ไป ประมาณ 6,000 กว่าล้านบาทไทยเนี่ยฮะเมื่อวันที่ 4 เดือน 4 ที่ผ่านมาเนี่ย แกซื้อไปที่ราคา 45,000 ดอลลาร์สหรัฐ ทุกวันนี้มันต่ำกว่า 40,000 คือระดับแกเนี่ย แกจ้าง expert ได้เป็นกองทัพเนี่ย ถ้าแกรออีก 20 วันแกได้ของถูกเพียบเลยนะฮะ คือเข้าใจว่าถัวเฉลี่ยของ MicroStrategy เนี่ยมันยังอยู่ที่ 30,000 นิดๆ แต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ระวังให้ดีเวลาเราเทรดตาม Expert แล้วเราไปดูอะไรที่บทความที่เขาเขียนว่าไอเหรียญนี้จะไป 10x ไป 100x ไปอะไรกี่ x เนี่ย ผมว่า ตรงนี้เพื่อนๆทำให้คนเจ๊งมาเยอะนะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่า ตลาดปีนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีในเรื่องของ Bitcoin Spot ETF เนี่ย มันค่อนข้างน่าเป็นห่วง อันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยนะเพื่อน ถ้ามี Bitcoin ETF Spot ETF เกิดขึ้นเนี่ย ในสหรัฐอเมริกานะฮะ ผมว่ามันจะเป็น catalyst มันจะทำให้ตลาดเนี่ยมีเม็ดเงินเข้ามามหาศาลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ้ hype ต่างๆ กาวต่างๆ มันหมดไปเยอะเพื่อนๆ หลายคนอาจจะมองว่าแล้ว Bitcoin ETF มันจะเกี่ยวอะไรกับเหรียญที่เราถืออยู่นะเพื่อนๆ ถ้า Bitcoin Spot ETF ในตลาดเจ้าสหรัฐอเมริกาผ่านเนี่ยนะฮะ แน่นอนมันก็อาจจะมาเป็น bundle อาจจะมาทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum Spot ETF และในอนาคตมันก็จะอาจจะมีเหรียญ ETF อื่นๆ ก็ได้เพื่อนๆอาจจะมี Cardano อาจจะมี Doge ETF อาจจะมี Shiba Inu ETF ก็ได้ มันอาจจะมาเป็นคือความเป็น ETF หรือ Exchange Traded Fund เนี่ย ความหมายจริงๆ แล้วมันคือเหมือนกับเอาหุ้นหลายๆ ตัวมามัดรวมกันก็ได้เพื่อนๆ แล้วเราก็เทรดแบบกับกองทุนนี้กองทุนเดียว ในอนาคตมันอาจจะมี ETF ของเหรียญ altcoin ต่างๆ ก็ได้นะครับ อาจจะมีผสมกันแบบว่า Uniswap Cardano นะครับ Polkadot Ethereum อะไรเงี้ยมัดรวมกันแล้วก็เทรดกับกองทุนเดียวตรงนั้นเนี่ย ถ้า Bitcoin Spot ETF มันผ่านเนี่ยผมว่าเราจะเห็นอะไรแบบนั้นเพื่อนๆมาเป็นกอบเป็นกำเป็นถุงที่แบบว่า ลงทุนทีเดียวแล้วก็ได้แบบลงทุนหลายๆ altcoin เลยนะครับ ต่อไปก็มาเบาเบาๆกันนิดนึงนะเพื่อนๆ พูดถึงตลาดรถยนต์ของ Toyota กับ Nissan นะครับ เขากำลังพัฒนา Virtual Reality Showroom เพื่อนๆ แล้วก็ทำแบบมีอวตารเป็นพนักงานมาตอบคำถามนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะเพื่อนๆว่าเขาจะทำแบบ centralized หรือมาทำ บน decentralized metaverse นะเพื่อนๆ ก็หวังว่ามาทำกับพวก Sand Decentraland Bloktopia Sandbox อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆหรือพาเวียของเรานะครับ <laughs> ก็ <coughs> ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ make sense มากๆเพื่อนๆ เพราะว่า คือเวลาเราไปดูรถในโชว์รูมอ่ะเพื่อนๆนะครับบางทีจะถามเซลล์เราก็ต้องนัดเซลล์บางทีดูเนี่ยเซลล์ก็โทรตามอีกพี่จะซื้อไหมคันนี้ตอนนี้ลดราคาอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะไม่ชอบตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ต้องแต่งตัวเพื่อนๆบางทีเราอยากไปดู รถดีๆ ที่หลายครั้งที่ผมไปดูเนี่ยคือผมไปดูรถที่ผมไม่สามารถซื้อได้เพื่อนๆคืออยากไปดูว่ามันข้างในเป็นอะไรยังไง บางทีเราก็เกรงใจ แต่เนี่ยถ้าโลก ไอ เนี่ยโชว์รูมแบบว่าเป็น virtual reality มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราแบบ สนุกอะเพื่อนๆชวนเพื่อนไปดูก็ได้นะครับ ดูจากที่บ้านเวลาส่วนตัวของคุณเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องออกไป เผาน้ำมันแล้วก็เจอกับอากาศร้อนๆนะเพื่อนๆ คิดยังไงกับตรงนี้นะครับ ผมว่าตรงนี้ในอนาคตเนี่ยโชว์รูมจะ Metaverse เนี่ยจะแบบ อีก 5 ปีผมว่าทุกยี่ห้อต้องมีหมดนะเพื่อนๆ อีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่า 94%ของผู้บริหารจาก Fortune 500 Company นะครับเขาบอกว่ามีแผนที่จะทำบล็อกเชนโปรเจกต์ในอนาคตนะเพื่อนๆ 94%นี่เยอะนะครับ แสดงว่าในอนาคตเนี่ย Fortune 500 Company เนี่ยจะ เกี่ยวกับ blockchain related business ทั้งนั้นนะฮะ และอีก 89%เขามองว่า Web3 เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการทำธุรกิจตั้งแต่นี้จนอีก100 ปีข้างหน้าขึ้นไปเพื่อนๆ คือจากนี้ไปเนี่ยเราจะเห็น Web3 เป็นรูปแบบของธุรกิจเนี่ยไปอีกศตวรรษหนึ่งเลยอะนะเพื่อนๆ อันนี้ก็น่าจับตามองนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ บนตลาดคริปโตก็ข่าว ไม่ค่อยจะตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะครับ กาวเกิลหายไปหมดเลยเพื่อนๆ ยังไงก็พยายามเก็บรักษาสติของเราให้ดีนะฮะ อย่าให้FUD ต่างๆ หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นบนตลาดเนี่ยมาทำให้เราตกใจและแบบตัดสินใจอะไรผิดๆกับพอร์ตการลงทุนของเรานะเพื่อนๆ โดยเฉพาะสายเทรดฟิวเจอร์นี่ผม ขอร้องเลยนะเพื่อนๆระวังกันให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราแก้เกมไปเนี่ย มัน เงินหมดแล้วมันหมดเลยเพื่อนๆ ในสภาพเศรษฐกิจเงี้ยมันเริ่มศูนย์ลำบากนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม